จดจำตำบลของหนู
ตำบลหนองแวงของผมอยู่ในอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับลุงแอด ในบางวันผมกับครอบครัวจะเข้าไปในป่าหาหน่อไม้และไม้ไผ่เอาไปใช้ประโยชน์ครับลุงแอด ผมอยากให้ลุงแอดมาเที่ยวที่ตำบลของผม แล้วลุงแอดจะพบกับธรรมชาติที่สดชื่นครับลุงแอด
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ลุงแอดก็ดีใจนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันนะครับ
จดจำตำบลของหนู